สวัสดีครับพบกับทีม LIVESCOREThai ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เรามีคู่เด็ดๆทั้งหมด หนึ่ง คู่ด้วยกัน ก็คือโอซาซูน่าพบเอลเช่เวลาตีสามตรง มาดูความพร้อมของทีมกัน โอซาซูน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอลเช่ในสนามเอสตาดิโอเอลซาดามาดูฝั่งเจ้าบ้าน แผ่วต่อเนื่อง หลังจากแรงแพ้ติดต่อกันมา สาม นัด และสะกดชัยไม่เจอติดต่อกันมา ห้า เกม ส่วนความพร้อมก่อนเกมจะไม่สามารถใช้งานโรเบ อิบันเยส เนื่องจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมถึงกองกลางคนสำคัญอย่างลูคัส โตโร ซึ่งติดโทษแบน จึงน่าจะส่งออยเอ ซันจูโร ลงทำหน้าที่แทน ขณะที่แนวรุกอยู่กันครบ เตรียมส่งกิเก้กาเซีย ชิมี่ อาบิล่า กับรูเบนกาเซีย ประสานงานร่วมกันต่อไป มาดูฝั่งทีมเยือน พ่ายไป สี่ จาก หก เกมหลัง อีกทั้งสะกดชัยไม่เจอ หก เกมติด ส่วนความพร้อม ไม่มีตัวเจ็บ นอกจากฟีเดลที่ต้องเช็คความฟิตก่อนเกม อีกทั้งยังได้ ราอูกูตี กลางรับตัวหลักพ้นโทษแบนกลับลงสนาม ขณะที่การจัดทัพเตรียมลุยด้วย แผนเดิม สี่ สอง สาม หนึ่ง กองหน้าวางลูคัส โบเย่ ลงเข้าตะข่าย ปล่อยให้ลูคัส เปเรส ฮาเวียร์ ปาสตอเร่ และฟีเดล ประสานงานอยู่ข้างหลัง ทัศนะของเกมนี้ ผลงานโดยรวมแย่พอกัน แต่เกมเหย้าโอซาซูน่ายังพอรับได้ เมื่อแพ้ครั้งเดียวในรอบ สาม เกม และเป็นการพลาดท่าต่อโซเซดัดทีมระดับรองจ่าฝูง ลาลิก้า ขณะที่ผลงานเกมเยือน เอลชี่ออกทะเลกันยาวๆ เมื่อเจ๊งชัยไป สี่ ใน หก ทริปที่ผ่านมา โดนกระทุ้งรวมกัน สิบ เม็ด นอกจากนั้นทางบอลเจ้าถิ่นข่มเยอะกับสถิติพลาดท่าต่อเอลเช่เพียงเกมเดียวนับตั้งแต่เจอกันมา แปด ครั้งหลังยืนยันได้ จึงเลือกให้น้ำหนักมาทางเจ้าบ้านในแง่ทางบอลและฟอร์มในถิ่น ราคาบอล ศูนย์จุดห้า บอลต่อจัดไปครับโอซาซูน่าผลการแข่งขันที่คาด โอซาซูน่าชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ราคาบอลโอซาซูน่าต่อ ศูนย์จุดห้า หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ